สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะฮะทางช่อง Captain DIY นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านผมนะครับ ในจุดที่เราทดสอบเครื่องชาร์จของเรานะ ตอนนี้เรากำลังจะทำระบบ ground ของเรานะครับเดี๋ยวมาดูกัน นี่จะเป็นจุดที่เราตอก ground ไว้นะครับ ตัวนี้จะต้องบอกก่อนว่าเราเป็นตอก ground แยกมานะครับ เป็นระบบ TT นะครับ เนื่องจากว่าทางการไฟฟ้าเนี่ย ระบุมาให้เราตอกแบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นจุดที่เราทำขึ้นมาใหม่อ่ะเดี๋ยวให้
อ่า
ทีมช่างอธิบายหน่อยนะครับ เป็นอันนี้คืออะไรครับ
อ่าอ่า
มันเป็นยังไง
ตรงนี้เป็นจุดเชื่อมกาวครับแต่ว่าเราจะใช้การเชื่อมโดยการใช้ไอตัว one time
One Time คืออะไรครับ
ใช่ครับ one time ก็คือไอตัวเชื่อมระหว่างสายดินนะครับกับหลักดิน
แต่ อ๋อระหว่างไอตัวสายดินกับตัว ground rod เนี่ยเนาะ
ใช่ครับผม
ปกติก็คือจะใช้เป็น clamp รัดใช่ไหมทั่วไป
ปกติทั่วไปจะใช้เป็นแคมรัดแบบนี้ครับแต่ว่าแคมรัดเนี่ยบางทีใช้งานไปนานๆเนี่ย
อ่า
มันเกิดปัญหาได้หลายอย่างก็คืออาจจะดินทรุดอาจจะหลวม
อืม
น็อตอาจจะหลวมหลุดหรือว่าเกิด ความชื้นในดินทำให้สนิมเกาะ
อ๋อพวกสนิมเขียวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับผมใช่ครับก็อาจจะเกิดไฟ
ทำให้ไอตัว การนำไฟฟ้ามันด้อยลงไปอืม
ใช่ครับ ก็อาจจะมีข้อเสียขึ้นมาบ้างนิดหน่อยแต่ว่าถ้าเราใช้เป็น one time ก็เหมือนกับ สายไฟที่มันไม่มีรอยต่อ
อารมณ์เหมือนเราเชื่อมอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับผม
อ่ะเดี๋ยวลองมาดูว่าต้องทำยังไงนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มใส่แล้วนะครับตัวท่อนี้ใช่ไหมที่เรียก one time
ใช่ครับ
โอเคอ่ะเราใส่
แล้วก็จะส่วนของ one time เราจะมีอยู่
มีอะไรบ้าง
สาม จะมีอยู่สามอย่าง
สาม สามอย่างโอเค
สี่อย่างไม่ใช่สามอย่างมี
สี่อย่างอ่ะ
ฝาปิดด้วยอ่า
ฝาปิดอ่ะ
ครับผมแล้วก็ ฉนวน
ฉนวนคือกระบอก
อ่า
ม่วงๆน้ำตาลเนี่ยเหรอฮะ
ใช่ครับเราจะฉนวนที่เป็นผงเราจะต้องเทตัวนี้ลงไปในกระบอก
อ่า
เพื่อเชื่อมระหว่าง แท่งกาวกับสายกาว
โอเคอ่ะมาเริ่มเลย
เข้าหา เดี๋ยวเราใส่ยัดลงไปถ้ามันไม่แน่นนะครับ กรณีนี้ ตัวข้างล่างเราใช้ดินเหนียวนะครับ
ใช้ดินเหนียวได้ไม่มีผลอะไรเนาะ
ใช้ดินเหนียวยัดเข้าไปให้สุดเลยใช่ครับเวลาที่วันทามัน
ก็คือให้มันแน่นเท่านั้นเอง เพราะตอนแรกมันเป็น
ปะทุขึ้นมาเนี่ยไอตัวฉนวนที่มันปะทุขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะดันลงไปด้านล่างหรือว่าดันอยู่ด้านบน
อ๋อเมื่อกี้เห็นตอนแรกมันมีเป็นยาง
มัน
แต่ว่ามันไม่ได้ใช้อะไรใช่ไหมมันแค่เดี๋ยวพอมันโดนความร้อนก็ละลาย
มีเป็นยาง ก็ ใช่ครับ
โอเคอ่ะ ปึ๊กยัดเข้าไป อันนี้จะเห็นว่าของเรามันสายเป็น2เส้นนะครับเนื่องจากว่าตัวเครื่องชาร์จอีกตัวหนึ่งของผมเนี่ยเดิมค่ากาวมันไม่ได้นะให้น้องเขาช่วยทำปรับให้แก้ให้ก็เอามาตอกรวมกันเลยนะครับตัวนี้
แล้วก็ยัดสายไฟเข้าไปเลย อืม
ก็สายดิน
เดี๋ยวจุดนี้เราต้อง
ของเครื่องชาร์จตัวใหม่เนี่ยเราใช้เบอร์ 16 นะครับ ก็ตามมาตรฐานของการไฟฟ้าเลยนะ เพราะว่าสายเมนผมใช้เบอร์ 16 นะครับ มาตรฐานใหม่ของเขาที่เป็นของเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยถ้าสายไม่เกินเบอร์ 16 นะครับ สายดินเขาก็ใช้แค่เบอร์ 10 ได้ แต่พอเป็นสายเบอร์ 16 ขึ้นไปนะครับ ก็ต้องใช้สายเท่ากับสายเมนนะครับ ก็อันนี้เป็นสายเบอร์ 16 หลังจากเราแต่งหน้าเค้กเสร็จแล้วนะครับ ก็คืออัดไม่ได้อัดก็คือโรยตรงฐานให้มันแน่นๆนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการ เขาเรียกว่าอะไร
ประสาน
ประสานใช่ไหมประสาน
โดยการเท ผงเชื่อมลงไป
เดี๋ยวเทผงเชื่อมลงไปนะครับ นี่แกะนะอันนี้เป็นผงเชื่อมนะ ไม่ใช่สารเสพติดแต่อย่างใดนะฮะท่านผู้ชม
<laughs> ตอนนี้นะครับผงนะฮะอย่าเปิดทิ้งไว้นานนะครับรีบเทแล้วก็รีบจุดนะครับ
อ๋อ เดี๋ยวมันจะชื้นหรอหรือว่าไง
ถ้าไม่งั้นอะชื้นนะฮะการเก็บบางทีเนี่ยเราก็ต้อง
แล้วมันจะ
เผื่อบางคนนะครับไปสแปร์ไว้ด้วยนะครับสำรองไว้ด้วยสัก
อ๋อเวลาไป
หนึ่งชิ้นนะครับเผื่อบางทีหน้างานไกลๆใช่ครับหาสำรองไว้บ้างครับเพราะผมโดนบ่อยเหมือนกัน
หนึ่ง นะไปที่หน้างานใช่ไหม นั่นไงประสบการณ์ตรงนะฮะ ประสบการณ์ย่อมมีราคา
โอเค หยุดไปก่อน เขาเรียกว่า
เปิดฝามาแล้วอันนี้มันชื่อว่าไหมมันชื่อมีชื่อทางการเขาชื่ออะไรนะ
เปิดฝาออกมาแล้วนะครับเพื่อ ผงสตาร์เตอร์
ผงสตาร์เตอร์เฮ้ยผงเป็นผงแบบผงคล้ายๆผงเหล็กผงอะไรเงี้ยนะเหมือนผงแม่เหล็กอ่ะใส่ลงไปใช่ไหมครับเอาฝาใส่เข้าไปก่อนแล้วก็เทผงลงไป
ครับผม ใช่
ต้องบอกก่อนนะเดี๋ยวตอนจุดฝาเผาเนี่ยควันขโมงกันนะท่านผู้ชม
ใส่ลงไปเรียบร้อย อันนี้ผมใส่เยอะไปหน่อยที่เหลือต้อง จริงๆต้องเหลือไว้ทำฉนวนนิดนึง
โอเคตักออกได้
ตักออกได้ครับ แต่รีบตักครับ เอาไว้นานเดี๋ยวไม่ออกอีก
โอเค วางแล้วนะครับ วางลงไปฝาปิดด้านบน เอาแล้วก็เทกลับเข้าไปข้างบนเหรอ
ไอตัวเนี้ยผงสตาร์เตอร์เนี่ยพอมันจุด เราจะเผาจากด้านนอกพอมันไหม้ปุ๊บ ผงไอตัวสะเก็ดไฟเนี่ยเดี๋ยวมันจะร่วงลงไปข้างล่าง
อ๋อ
อ่า
เหมือนเป็นชนวนงี้
ใช่ครับ เพื่อนมาล่
เป็นสมัยเป็นฝึกทหารนี่เวลาจะนั่นเขาต้องจุดระเบิดเข้าที่กำบังนะ
อหน้าไว้ก่อน
เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมันจะมีการจุดไฟขึ้นมา ขอถอยหลังหลบ โอ้ยเชี่ย ติดแล้วฟู่เลย
โห
โอ้โหอย่างแรงอ่ะ ดูปลายไหม้เลยครับท่านผู้ชม แรงไม่แรง
เมื่อกี้ผมเอา โอ้ยตัวนี้ไปกด
นี่เหมือนเผาเหล็กเลยเขาบอกทิ้งไว้
ทิ้งไว้ให้ปล่อย
1-2 นาที
ปล่อยไปแป๊บนึงครับเดี๋ยวปล่อยให้เย็นตัวเอง ถ้าเราใช้น้ำไป ถ้าเราใช้น้ำเดี๋ยว เนื้อทองแดงกับ แท่งกาวมันจะแตก
โอเคอ่ะรอนะครับ
รอปล่อยทิ้งไว้สัก1 นาทีครับเดี๋ยวเราก็ค่อยมาเคาะ กรอบด้านนอกออก
เรารอจนมันคาดว่าน่าจะเย็นตัวแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทุบอ่ะโอเคทุบเปิดออกมาก่อน มาดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับโอ้โหนี่ไม่ต้องทุบเลยคีบออกมาเลยนะฮะ ใกล้ๆดูใกล้ๆ โอ้หลอมละลาย
โอเค นะครับ เอาออกดูว่าชัดๆดูว่าพอเราหลอมเสร็จแล้วจะเป็นยังไง โอเค ครับผมอันนี้ก็จะเป็นแท่งกาว ฉนวนที่เราหุ้มไว้
นี่ไง ก็หลอมเป็นเนื้อเดียวกันเลย โอกาสถึงมันจะซุดมันก็ซุดกันไปทั้งชุดเลยเนาะ
ใช่ใช่
ไม่มีโอกาสที่จะหลุดเลยอันนี้อารมณ์เหมือนแบบคล้ายๆบัตรกรีอะ แต่นี่คืออย่างแน่นเนี่ยใช้ความร้อนสูง
คล้ายๆกับ เชื่อมโดยใช้ไฟโดยใช้ความร้อน
ครับ ความร้อนร้อนจริงๆนะเห็นเมื่อกี้นี่ร้อนแบบโอ้โห คือไฟออกมาเป็นเปลวไฟสีเขียวเลยอะร้อนขนาดไหน อ่ะโอเคสุดยอดครับ เรียบร้อยนะครับเราเรียกว่าใช้อะไรนะ one time one time จริงๆทีเดียวอยู่ไปประมาณนั้นเลย โอเคนะครับก็ ของเราเวลาต่อกาวเดี๋ยวต่อไปนี้เราก็จะใช้แบบนี้หมดเลย
โอเคครับผม
ครับ
ก็ ผมว่า โอเคนะมาตรฐานละ ก็คือระบบนี้แหละ
แน่นแล้ว
ในการเชื่อมแบบใช้ one time
ครับ
ถึงจะเกิดความชื้นก็ไม่ทำให้ แท่งกาวกับสายทองแดงเนี่ยมันหลุดออกจากกันได้หรือว่าไม่สามารถเกิด
เกิดสนิม
สนิมหรือขี้ฟัก อ่า
ได้เลยครับ
ปลั๊กก็ไม่น่าจะเกิดได้ละก็ หายห่วงไปแล้วครับ
โอเคแน่นหนาแน่นอนนะครับโอเคก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับให้ดู วิธีการ เชื่อมสายกราวที่อีกแนวหนึ่งนะครับนอกจากการ
ใช้แคมรัด
ใช้แคมรัดนะฮะอันนี้แน่นหนาแน่นอนนะครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ